การแพทย์คือผลที่ได้จากการพัฒนาของวงการการแพทย์สมัยใหม่ โดยมีหน้าที่หลักคือ การทำหน้าที่เป็นผู้ช่วย ผู้ตรวจสอบ วิเคราะห์ วินิจฉัยโรคให้กับแพทย์ผู้ตรวจกับเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย และน่าเชื่อถือเทคโนโลยีสมัยใหม่ ยังทำอะไรได้อีกมากมาย อย่างที่คุณคาดไม่ถึง เรียนรู้เทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัยเพื่อการรักษาและการค้นหา
ไม่จริง มาตรงนี้ค่ะคุณหลอกดาว
ไม่ใช่เหรอ
คุณหลอกดาว
เดี๋ยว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 
ไม่จริง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ย
เอาหน้าดิกับหน้า close
ครับ
ดูหน้านะเห็นเลย
ดูหน้ากับหน้าหน้า
คนเราก็ผอมหน้าเปลี่ยนเลยนะ
โห
สันเสริญทุกอย่างงดงามเลยถ้าไม่บอกก่อนไม่เชื่อเอางี้ดีกว่ามันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะในรูปนี้เนี่ยคือหนัก140เปล่าคะน้องเนย
อันนี้น่าจะ ไม่ถึงครับ130ต้นๆครับ
และตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่คะ
64ครับ
โอ้โห
ตาย
70 กว่ากิโลตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนนี้20ครับ
ก็แสดงว่าเนยนี่เพิ่งเริ่มลดน้ำหนัก
ใช่ครับ
เมื่อปีที่กี่ปีคะ
มา ประมาณเกือบ2 ปีแล้วครับ
เกือบ2 ปี หลังจากลดแล้วเกือบ2 ปีน้ำหนักคงที่ไหมคะ หรือมีโยโย่วูบวาบวูบวาบ
ไม่มีโยโย่ครับวิธีของเนยไม่มีโยโย่ครับ
ก็คือคงที่ขึ้นลงไม่เกินกี่กิโล
คงที่ ขึ้นลงไม่เกิน5ครับ
ต้องถือว่าเข้าข่ายผอมเลยนะฮะ
ผอมมาก
ผอมมากดูด้วยตาก็คงมองมั้งครับพี่
กระดูก ไม่ต้องอ่ะรุ่นลูกอีฉันเลย
โอเคโอเค
นี่อยากจะเอาไอ้เจ้าแฟรงค์มาด้วยนี่20ใช่ไหม
พวกคอลลาเจนชั้นไขมันอะไรพวกนี้จะเริ่มมีการเสื่อมตัวพอบางลงมันก็ทำให้เกิดร่องรอย
อ๋อนี่คุณหมอจะบอกว่าลุงแก่แล้ว
อายุโต
ไม่ต้องพูดตรง
คุณหมอบอกทางอ้อม
ขึ้นเกินครับโตขึ้น
ๆคุณหมอพูดได้ดีมากโตขึ้น
แล้วเรื่องความเครียดนะคะคุณหมอเกี่ยวไหมคะเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งเครียดมากก็ยิ่งแก่เร็วจริงไหมคะ
ความเครียดนี่มีผลต่อทุกๆเรื่องเลยเราเครียดมากๆเนี่ยกล้ามเนื้อบางมัดมันจะทำงานมากผิวหนังที่อยู่ข้างบนก็จะถูกดึงลงไว้แต่เป็นร่องเป็นอะไรเงี้ย
แต่จริงๆบางทีไม่เครียดหัวเราะขำตลอดเวลาก็มาเหมือนกันนะคุณหมออย่างนี้เลยนะเนี่ย
โอ้จริงๆนะคะ
พฤติกรรมที่ทำซ้ำๆพอผิวหนังมันแบบหดตัวมันก็ทำให้เกิดร่อง
ค่ะ เดี๋ยวนี้ลุงหันไปทางไหนก็เห็นแต่สาวๆเข้าไปทำสวยที่คนหน้าใหญ่ก็ไปฉีดโบท็อกให้หน้าเล็กแต่คนไม่มีสันก็ไปเติมฟิลเลอ
ฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์
ร์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ค่ะฟิลเลอร์กับโบท็อกเนี่ยแตกต่างกันหรือว่าเหมือนกันยังไงคะ
ครับ โบท็อกหน้าที่ของเขาคือยับยั้งการขยับของกล้ามเนื้อเช่นบางคนชอบขมวดคิ้วย่นหน้าผากกล้ามเนื้อมันทำงานมากๆก็เกิดริ้วรอยการฉีดโบท็อกก็คือฉีดไปเพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนั้นทำงานน้อยลงริ้วรอยก็จะหายไปฟิลเลอร์นี่เรียกสารเติมเต็มสมมติเราเป็นร่องร่องนั้นก็จะนูนขึ้นมา
อืม ค่ะ ค่ะ ร่องก็ยังทำงานปกติเพียงแต่ริ้วรอยลดลง
แต่ใช่กล้ามเนื้อก็จะถูกต้องจะมีสองยกตัวอย่างคอลลาเจนบางชนิดหรือว่าสารพวก hyaluronic acid พวกนี้จะอยู่ได้มีอายุ 4 เดือน 6 เดือนถึง 1 ปี แล้วก็จะสลายกลับสู่สภาพเดิมสามารถฉีดได้ร่องแก้ม แล้วก็เดี๋ยวนี้ฮิตมากคือการฉีดที่จมูกก็คือ
ต้องฉีดเยอะไหมคะคุณหมอ
สงสัยก็พอสมควร
ไม่ได้เกรงใจกันแล้ว
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้เคยมีคนฉีดแล้วแพ้บ้างไหมคะ
จริงๆเนี่ยมีการ test ก่อนในรายที่เราสงสัยเราต้องเลือกต้องเน้นว่าเป็นสารที่ต้องได้มาตรฐานต้องมีอย.รับรองต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ของแพทย์ คุณหมอคะแล้วฟิลเลอร์แล้วก็โบท็อกเนี่ยสามารถฉีดได้ทุกคนไหมคะ
ส่วนใหญ่เราจะไม่นิยมฉีดในเด็กถ้าต่ำกว่า
ใหญ่
20 เนี่ยเพราะว่าสรีระของเด็กยังมีการเปลี่ยนแปลงหรือ
อย่างพี่ลุงเนี่ยไม่ควรฉีดเพราะยังไม่ถึง20
ใช่ครับ
พูดได้ดีนะเนี่ยเดี๋ยวค่าตัวที่ได้วันนี้เดี๋ยวพี่ให้ยุ้ยหมด
24ยัง
ปีหน้าเป็นจะเพศพี่ลุงอะ
ว่าแต่หน้าอย่างนี้นี่จะหมดสักกี่ล้าน
ทำเท่าที่จำเป็น เน้นความสวยเป็นธรรมชาติทำธรรมชาติที่เรามีเนี่ยให้เด่นชัดอันดับแรกเลยต้องเน้นสุขภาพกาย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
และสุขภาพจิต ถ้าเราจิตใจดีกล้ามเนื้อมันก็ทำงานน้อยลงริ้วรอยมันก็จะหายไปส่วนหนึ่งอยู่แล้ว ส่วนไอ้สุขภาพกายพักผ่อนเพียงพอออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ค่ะ
รู้จักกินอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยโอกาสที่จะไม่ต้องมาใช้พวกสารฉีดหรืออะไรเข้าไปเนี่ย
ก็ไม่จำเป็น
แทบจะไม่มีความจำเป็น ต้องพึงระลึกว่าหน้าเรามีหน้าเดียว ไม่ใช่ที่ทดลอง ถ้าพลาดพลั้งไปแก้ไขยากมาก
ยังไงนะพี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องยุ้ยด้วยที่ได้พาพี่มาเจอกับคุณหมอ พอมาฟังคุณหมอพูดแล้วพี่รู้สึกภูมิใจในจมูกแบนๆหน้าบานๆของพี่นี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็น unique ของตัวเองอ่ะคุณหมอนะคะ
อ๋อ ขอบคุณคุณหมอมาก